กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กช่างสงสัย เขาจึงมักจะติดสอยห้อยตามนักพรตเฉินกุ้ยเซียงไปไหนมาไหนอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายและเฉินกุ้ยเซียงกำลังเดินผ่านสุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งสองข้างทางเต็มไปด้วยดอกไม้สีแดงบานสะพรั่ง เด็กชายเมื่อได้เห็นจึงได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงว่า ท่านอาจารย์ ดอกไม้เหล่านี้คือดอกอะไรอย่างนั้นหรือ สีสันสวยจัง ดูๆไปแล้วคล้ายกับแมงมุมสีแดงเลยนะครับ ถูกต้องแล้ว ดอกไม้เหล่านี้มีชื่อว่าแมงมุมแดง หรือพลับพลึงแดง แต่ก็ต้องระวัง เพราะแม้สีสันจะสวยงาม แต่ก็มีพิษภัยแฝงอยู่ หากเผลอไปกินเข้าก็อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เป็นดอกไม้ที่มีพิษอย่างนั้นหรือ แล้วเหตุใดถึงมีคนปลูกไว้มากมายเช่นนี้ด้วยเล่า ก็เพราะมีพิษนี่แหละ คนโบราณจึงมักนิยมปลูกไว้ตามสุสาน เพื่อป้องกันไม่ให้พวกสัตว์ต่างๆมารบกวนศพ อ๋อ เช่นนี้นี่เอง คนเรานี่ฉลาดนะครับท่านอาจารย์ แม้สิ่งที่เป็นโทษภัยก็ยังสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เกิดคุณค่าได้เสมอ ก็มิเสมอไปหรอก จิตใจของคนยากแท้อย่างถึง แม้บางอย่างที่มีประโยชน์ แต่คนกลับนำมาใช้ในทางที่เกิดโทษก็มี เช่นนั้น คุณค่าของสิ่งต่างๆ ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของมันเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับว่าคนเรานำมันมาใช้ประโยชน์อย่างไรต่างหาก ถูกต้องไหมครับท่านอาจารย์ ถูกต้องแล้ว พอดีมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้น เขาได้ฟังที่เด็กชายคุยกับเฉินกุ้ยเซียงมานานแล้ว จึงได้เอ่ยขึ้นมาด้วยความเอ็นดูว่า
เจ้าหนู เจ้าเนี่ยช่างถาม ช่างสงสัยเสียจริงๆเลยนะ ฮ่าฮ่าอาจารย์เฉิน ท่านช่างเป็นผู้รอบรู้ สมดังคำร่ำลือ ข้าเองก็เพิ่งจะรู้นะเนี่ย ว่าดอกไม้เหล่านี้มีพิษ นึกว่าเขาปลูกเอาไว้สวยๆเสียอีก ฮ่าฮ่า
ทองคอย ชายหนุ่มผู้นั้นเขาคือเจ้าสำนักหมัดมวยที่เลื่องชื่อในเมืองนี้ ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามาฝึกปรือหมัดมวยด้วยอย่างคับคั่ง แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความนิยมในการฝึกวรยุทธ์ของผู้คนกลับลดน้อยถอยลง และหันไปสนใจด้านอื่นแทน ทำให้บรรดาคนที่มาฝึกมวยที่สำนักก็ค่อยๆร่อยหรอลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่มีคนมาฝึกมวยที่สำนักอีกเลย
ท่านเจ้าสำนัก พวกข้ามาขอลาออก พวกข้าไม่อยากฝึกมวยอีกต่อไปแล้วแหละ อ้าวทำไมล่ะ ก็ฝึกมวยมันเหนื่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฝึกไปทำไม เอาไปทำมาหากินอะไรก็มิได้ สู้ไปฝึกร้องเพลง ฝึกเต้นยังจะมีโอกาสรุ่งเสียกว่า เฮ้อ คงหมดยุคของสำนักวรยุทธ์อย่างเราเสียแล้วจริงๆ อย่างนี้เราจะทำอย่างไรต่อไปดี เงินเก็บที่เคยมีอยู่ก็ร่อยหลอลงไปทุกทีแล้ว เห็นทีคงต้องหาลู่ทางทำกินใหม่เสียแล้วแหละ
วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงคนมาเรียกที่หน้าประตู
มีใครอยู่หรือเปล่า ข้ามาเก็บค่าเช่าเดือนนี้ รอเดี๋ยวนะ ประเดี๋ยวข้าจะไปเอาเงินมาให้
แต่เมื่อเขาเข้าไปในบ้านเพื่อจะหยิบเงินออกมา ก็ปรากฏว่าในบ้านไม่มีเงินเหลืออยู่อีกแล้ว เขาจึงได้กลับมาบอกกับเจ้าของบ้านเช่าว่า
เท่าแก่ข้าขอผัดไปก่อนได้หรือไม่ พอดีเงินในบ้านของข้ามีเหลือแล้ว แต่ข้ายังพอมีทองคำเก็บไว้ ข้าว่าจะเอาทองคำที่มีไปจำนำก่อน แล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าให้แก่ท่าน ได้ มีทองคำก็เหมือนกับมีเงินนั่นแหละ
เมื่อคนเก็บค่าเช่ากลับไปแล้ว ชายหนุ่มก็เดินออกจากบ้านเพื่อจะเอาทองคำไปจำนำที่โรงรับจำนำ และเมื่อเขาได้เงินแล้วและกำลังเดินทางกลับนั้น ก็เผอิญเจอกับชายคนหนึ่งตะโกนป่าวประกาศว่า
ทองคอยจ้าทองคอย
ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงเดินเข้าไปถามว่า
พี่ชายสนใจลงทุนในทองคอยไหม
ทองคอยมันคืออะไรอย่างนั้นหรือ ข้าเคยได้ยินแต่ทองคำ
ทองคอยก็คือสินทรัพย์แห่งอนาคตที่จะมาแทนที่ทองคำซึ่งใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของและเป็นสิ่งสำรองแทนเงินตราอย่างไรล่ะ
นั่นมันก็เหมือนกับทองคำนี่นา แล้วมันต่างกันอย่างไร
ทองคอยก็เหมือนกับทองคำคือเป็นสิ่งหายากมีอย่างจำกัดและสามารถตัดแบ่งหลอมรวมใหม่ได้แต่พิเศษกว่าเพราะมีสีที่แตกต่างจากแร่อื่นๆในใต้หล้าทำให้ปลอมแปลงไม่ได้และตรวจสอบได้ง่ายดูด้วยตาเปล่าก็รู้ได้ทันที
แปลว่าหากข้ามีทองคอยก็สามารถเอาไปซื้อหาสิ่งของต่างๆได้เหมือนเงินใช่หรือไม่
ยังหรอกยังใช้แลกเปลี่ยนสิ่งใดไม่ได้เพราะคนยังไม่ค่อยยอมรับต้องคอยให้ผู้คนยอมรับเสียก่อนเราก็เลยเรียกว่าทองคอยอย่างไรล่ะเพราะต้องคอยไปก่อน
อ้าวในเมื่อยังใช้งานไม่ได้แล้วข้าจะซื้อเก็บไว้ทำไม
นี่ท่านไม่เห็นหรอกหรือว่าทองคำนั้นแต่ก่อนก็มิได้มีมูลค่า ราคาเทียบเท่าก้อนหิน แต่เดี๋ยวนี้ราคาสูงลิบลิ่ว ใครที่มีเก็บไว้ก็ได้กลายเป็นเศรษฐีกันหมด เพราะเก็บไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันมีมูลค่านี่แหละ เขาเรียกว่ามองการไกลอย่างไรล่ะ
เออจริงด้วยสิ อย่างนี้ข้าต้องเก็บเอาไว้บ้างแล้ว แล้วเจ้าขายเท่าไรล่ะ
ขายตามราคาตลาด ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ก้อนละ10 ตำลึง
เช่นนั้นข้าขอเหมาหมดเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณมากครับ ยินดีต้อนรับว่าที่ท่านเศรษฐีคนใหม่
เมื่อเขาได้รับทองคอยเรียบร้อยแล้ว ขณะที่กำลังจะเดินทางกลับนั้น ก็ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา
คนเหมืองขอซื้อทองคอยหน่อยสิ
เสียใจด้วยพี่ชายที่ข้าเอามาขาย พี่ชายคนนี้เหมาไปหมดแล้วแหละ ช่วงนี้คนกำลังนิยม ขุดมาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ว่าเสียดายจัง ช่วงนี้เท่าที่ข้าตามข่าว เห็นว่าราคากำลังขึ้นเสียด้วยสิ พี่ชาย เอาอย่างนี้ข้าให้ท่านก้อนละ11ตำลึง ขายให้ข้าไหม
เมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็ดีใจมาก เขาจึงรีบตอบตกลงในทันที
เอาสิ ซื้อปุ๊บได้กำไรปั๊บ ทำไมจะไม่ขาย แปลกจริงแฮะ เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้นี่เอง ก็มีกำไรแล้ว การลงทุนในทองคอยนี้แสนประเสริฐจริงๆด้วย
ชายหนุ่มขายทองคอยที่เพิ่งซื้อมาให้กับคนที่มาขอซื้อต่อด้วยความดีใจ วันต่อมา ชายหนุ่มก็ได้มานั่งกินข้าวที่ตลาด เขาได้เห็นเด็กหนุ่มคนที่เคยซื้อทองคอยต่อจากเขาไปเมื่อวันก่อนเดินผ่านมาจึงได้เอ่ยทักไปว่า
จะไปไหนหรือพ่อหนุ่ม อ๋อ ข้าว่าจะเอาทองคอยที่เก็บตุนไว้ไปขายนะ เออจริงสิ แล้วต้องไปขายที่ไหน ที่ร้านที่เราซื้อเมื่อวันก่อนนั่นน่ะหรือ มิใช่หรอก นั่นน่ะคือพวกคนเหมืองขุด เขาเอามาขายอย่างเดียว หากอยากจะซื้อขายทองคอยอย่างจริงๆจังๆ ต้องไปที่ตลาดทองคอย ตลาดทองคอยอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ ก็อยู่แถวย่านศูนย์การค้าอย่างไรล่ะ ไปด้วยกันไหมล่ะ ไปสิ ข้าอยากเปิดหูเปิดตาบ้าง
เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาทั้งสองจึงได้พากันเดินทางไปยังตลาดทองคอยโดยพลัน เมื่อไปถึง
เท่าแก่ ข้าเอาทองคอยมาขาย วันนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ราคาตลาดอยู่ที่ก้อนละ15ตำลึง โอ้โห วันก่อนเจ้าซื้อต่อข้าไป11ตำลึง แบบนี้ก็กำไรเละเลยสิ ข้าละเสียดายเลย มิต้องเสียดายหรอก ของแบบนี้มันมีขึ้นมีลงทุกวันนั่นแหละ ซื้อมาแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ซื้อใหม่ เดี๋ยวพอข้าได้เงินแล้ว ก็ว่าจะเข้าไปนั่งรอซื้อขายข้างในต่อ อ้าว เหตุใดถึงซื้อขายขายแบบนั้นล่ะ มีเก็บไว้นานๆดอกหรือมันก็แล้วแต่ช่วง ช่วงไหนราคามีทิศทางชัดเจน ก็ถือยาว หากราคาผันผวนขึ้นขึ้นลงลง เราก็ถือสั้น ยอดฝีมือต้องลงทุนได้ทุกสภาวะตลาด ปะ เดี๋ยวข้าจะพาไปดูข้างในว่าเขาเล่นกันอย่างไร
เมื่อพวกเขาเข้าไปข้างใน ชายหนุ่มก็พบว่ามีคนนั่งรอซื้อขายทองคอยกันข้างในอยู่แล้วอย่างคับคั่ง
ขอต้อนรับสู่ยุทธจักรแห่งการลงทุน ยอดฝีมือเขาลงทุนกันอย่างนี้เองหรอกหรือ หากอยากรวยก็ดูข้าไว้เป็นตัวอย่างข้าทำอย่างไรก็ให้ทำตามอย่างนั้น
และแล้ววันนั้นชายหนุ่มก็ได้ทำตามอย่างที่เด็กหนุ่มคนนั้นทำ เขาซื้อตอนไหนก็ซื้อตาม ขายตอนไหนก็ขายตาม ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ก็จะมีพนักงานคอยเดินมาประกาศราคาซื้อขายทองคอยที่มีการปรับตัวเป็นระยะ พอราคาต่ำลง พวกเขาก็จะช้อนซื้อไว้ แล้วพอราคาขึ้นก็รีบเทขาย จนได้กำไรกันพอใจแล้ว จึงได้พากันออกมาจากตลาดซื้อขายทองคอย
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้พอใจหรือยัง ได้กำไรเยอะเลยมินึกเลยว่าเงินจะหาง่ายเช่นนี้เช่นนั้นไปฉลองกันสักหน่อยดีไหมเอาสิอย่างนี้มันต้องฉลองให้กับความสำเร็จกันหน่อยแถวนี้มีภัตตาคารหรูๆอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวข้าพาไป
และแล้วพวกเขาก็ได้พากันไปกินอาหารที่ภัตตาคารหรูหราแห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านศูนย์การค้าแห่งนั้น
มินึกเลยว่าชาตินี้จะได้มีโอกาสเข้าร้านหรูๆแบบนี้กับเขาบ้างเหมือนกัน เอาอย่างนั้นก็ดื่มฉลองเพื่อต้อนรับการเข้าสู่ยุทธจักรการลงทุนของเจ้า เชิญดื่ม
ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็มาซื้อขายทองคอยที่ตลาดทองคอยแห่งนั้นเป็นประจำ ทุกอย่างก็เป็นไปได้สวย แม้ราคาทองคอยจะค่อนข้างผันผวนขึ้นขึ้นลงลง แต่ส่วนมากก็เป็นไปในทิศทางขาขึ้น พร้อมกับมีผู้ลงทุนในทองคอยหน้าใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในตลาดอยู่ไม่ขาด
ตั้งแต่เห็นว่าทองคอยราคาขึ้นคนก็แห่เข้ามาซื้อกันหนาตาเลยนะเดี๋ยวนี้ เป็นสัญญาณที่ดีแสดงว่าจะมีความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นราคาทองคอยก็ย่อมยิ่งปรับขึ้นราคาพุ่งเร็วอย่างนี้ข้าว่าซื้อเก็บตุนไว้เยอะๆเลยดีกว่าไหมจะได้ไม่เสียโอกาส เป็นความคิดที่ดี
เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงนำทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามีมาเปลี่ยนเป็นทองคอยเก็บไว้ เพื่อหวังว่าเมื่อราคาขึ้นจะสร้างผลกำไรให้เขาได้อย่างมหาศาล เมื่อพวกเขาได้ทองคอยอย่างที่ตั้งใจไว้แล้ว ก็พากันขนกลับไปเก็บที่บ้าน และแล้วหลายวันต่อมา
วันนี้ราคาทองคอยเท่าไหร่แล้วล่ะช่วงนี้ราคาตกเหลือก้อนละ5 ตำลึงอ้าวเหตุใดเดี๋ยวนี้ราคาทองคอยตกต่ำจัง เมื่อก่อนอาจจะมีลงบ้างแต่สักหน่อยก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ฉันมีแต่ลงกับลงนั่นน่ะสิข้าเองก็เพิ่งเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเราดันซื้อตอนที่ราคาอยู่สูงเสียด้วยสิซื้อตอนราคาอยู่บนดอยแต่ตอนนี้ราคายังกลับอยู่ก้นหลุมแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปดีข้าว่าเราคงต้องถือไว้ก่อนทนติดดอยสักพักรอให้ราคาขึ้นกว่านี้สักหน่อยค่อยตัดใจขายเอาทุนคืน เช่นนั้นวันนี้เรากลับกันก่อนก็แล้วกันข้าชักจะหิวข้าวแล้ว ข้าก็หิวเหมือนกันกินอะไรกันดีล่ะวันนี้ เท่าแก่ขอซื้อบะหมี่ตากแห้ง2 ก้อน
พวกเขาอดทนเก็บทองคอยไว้เพื่อเฝ้ารอให้ทองคอยราคาดีดตัวสูงขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ราคาทองคอยกลับมีแต่ราคาลดลงลดลงทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง
วันนี้ราคาทองคอยเป็นอย่างไรบ้างเหลือก้อนละ1 ตำลึงโอ้โหราคาตกจนแทบไม่เหลือมูลค่าอยู่แล้ว นี่พวกเราจะทำอย่างไรต่อไปดีราคาทองคอยไม่ยอมขึ้นเลยข้าชักจะรอไม่ไหวเสียแล้วสิข้าใช้เงินเก็บไปจนหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงินจะจ่ายค่าเช่าบ้านเลยด้วยซ้ำข้าเองก็เหมือนกันมิมีเงินจะซื้อข้าวกินแล้วสงสัยทองคอยอาจจะอยู่ในช่วงขาลงถาวรเสียแล้วแหละข้าเลยตั้งใจไว้ว่าจะเลิกเล่นทองคอยแล้ววันนี้ตั้งใจจะตัดขายออกให้หมดดีกว่าถือไว้ให้ราคาลดลงเรื่อยๆดีไม่ดีทองคอยอาจจะกลายเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาไปก็ได้หากเลิกเล่นแล้วเจ้าจะไปทำอะไรต่อล่ะข้าว่าจะไปหาสมัครงานเป็นเสมียนบัญชีเหมือนเดิมอีกครั้งเป็นงานเก่าที่ข้าเคยทำน่ะแล้วเจ้าล่ะเอาอย่างไรต่อข้าเองยังไม่รู้เลยก่อนหน้านี้ข้าก็มิรู้ว่าจะทำอะไรก็เลยหันมาเล่นทองคอยนี่แหละข้าคงต้องถือต่อไปอีกสักหน่อยแล้วค่อยคิดอ่านหาลู่ทางอื่น
และแล้วเพื่อนของชายหนุ่มก็ขายทองคอยออกไปจนหมด แล้วกล่าวอำลาเพื่อไปเดินตามเส้นทางที่ตั้งใจไว้ ส่วนชายหนุ่มยังคิดไม่ตก เขาขนทองคอยกลับบ้าน ด้วยใจเคว้งคว้าง เมื่อกลับไปถึงบ้าน เขาก็พบกับเจ้าของบ้านเช่าที่มายืนรออยู่เพื่อทวงค่าเช่า
ว่าอย่างไรจะจ่ายค่าเช่าที่ติดไว้ได้หรือยังเจ้าติดค้างมาหลายเดือนแล้วนะเท่าแก่ตอนนี้ข้ายังไม่มีเงินเลยแต่ข้ามีทองคอยอยู่ท่านรับทองคอยไว้ก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ยจะบ้าหรือทองคอยไม่ใช่ทองคำข้าจะเอาไปทำไมเอาไปซื้อหาอะไรก็มิได้จะให้ข้าเอาไปเล่นหมากเก็บหรือหากไม่มีเงินจ่ายก็รีบเก็บของออกไปซะ
เมื่อเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงต้องระเห็จระเหินออกจากบ้านเช่าแห่งนั้นไป และกลายเป็นคนไร้บ้าน อาศัยทำเพิงพักตามพื้นที่ที่พอว่างตามข้างทาง พอได้เป็นที่ซุกหัวนอน ยังดีที่เขายังพอมีทองคอยเหลืออยู่บ้าง แม้ตอนนี้จะราคาต่ำเตี้ย แต่ก็ยังพอได้ขายมาซื้อข้าวกินประทังชีวิตไปวันๆ เพื่อรอความหวังว่าสักวันทองคอยจะราคาสูงขึ้น และเขาจะได้กลายเป็นเศรษฐีผู้มองการไกล นั่นไง ท่านเศรษฐีมาโน่นแล้ว ท่านช่างเป็นผู้มองการไกลจริงๆ มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม สมแล้วที่ร่ำรวยเช่นนี้ ท่านเศรษฐีจะรับอะไรดีคะ
เฮ้ย จะกินอะไรก็รีบบอกสิ เห็นจ้องอยู่นานแล้ว ยืนบังหน้าร้านอยู่ได้ เท่าแก่ข้าขอซื้อข้าวเปล่าชามหนึ่งราดซีอิ๊วให้ด้วยเอาไหม ดีครับ ขอบคุณเท่าแก่
แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีวี่แววว่าทองคอยจะราคาสูงขึ้นอย่างที่เขาวาดฝันไว้เสียที จนกระทั่งวันหนึ่ง
เหลือทองคอยก่อนสุดท้ายแล้ว คงจะพอซื้อข้าวได้อีกสักหนึ่งชาม อุตส่าห์อดข้าวมาหลายวันมิยอมขาย สุดท้ายก็ต้องขายจนได้
ชายหนุ่มกำทองคอยก้อนสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ เดินตรงไปที่ตลาดทองคอยเพื่อที่จะขาย แต่เมื่อเขาไปถึงกลับพบว่าตลาดทองคอยได้ปิดกิจการไปเสียแล้ว ชายหนุ่มหันมองซ้ายมองขวา ก็เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเคยทำงานที่ตลาดทองคอยแห่งนั้นเดินผ่านมาพอดี เขาจึงเข้าไปถามว่า
อ้าวน้องชาย วันนี้ตลาดมิเปิดหรือ
อ๋อ ตอนนี้ปิดชั่วคราวน่ะ พอดีช่วงนี้ทางการออกกฎหมายควบคุมหยุมหยิมไปหมด เราก็เลยต้องปิดเพื่อไปปรับปรุงการดำเนินการให้เข้ากับข้อกำหนดของทางการให้เรียบร้อยเสียก่อน ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดอีกเมื่อไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ถึงเปิดไปก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการอยู่ดีนั่นแหละ เพราะราคาทองคอยตกต่ำจนแทบไม่มีมูลค่าแล้ว เก็บเอาไว้เล่นหมากเก็บไปก่อนก็แล้วกันนะ
เอาไว้เล่นหมากเก็บอย่างนั้นหรือ
ชายหนุ่มเดินออกมาจากตลาดทองคอยด้วยความสิ้นหวังและหิวโซ เพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน เขาเดินไปนั่งเหม่อที่ริมท่าน้ำ จนสุดท้ายก็หมดแรงทรุดตัวลงไปนอนกับพื้นด้วยความหิว ขณะนั้นก็ได้มีคนเดินผ่านมา และได้บังเอิญทำซาลาเปาลูกหนึ่งหล่นลงข้างๆชายหนุ่มพอดี ท่านแม่ ข้าทำซาลาเปาหล่นพื้น ทิ้งไปเถิดลูก ของตกดินแล้ว กินเข้าไปเดี๋ยวท้องเสีย แถวนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ เท้าเหยียบดินเหยียบโคลนอะไรกันมาบ้างก็ไม่รู้ ครับท่านแม่ แวะ เด็กชายทิ้งซาลาเปาลูกนั้นลงพื้น พร้อมกับเอาเท้าเหยียบจนแบนติดพื้น แล้วก็เดินจากไป ชายหนุ่มเห็นดังนั้น เขาก็รีบเข้าไปเก็บซาลาเปาลูกนั้นขึ้นมาทันที ชายหนุ่มจ้องมองซาลาเปาที่ตกพื้นแล้วนั้นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ยกเข้าใส่ปากเพื่อจะกิน แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงเอ่ยขึ้นมาว่า ของตกดินแล้ว อย่ากินเลยพ่อหนุ่ม หากท่านหิว ข้าพอมีซาลาเปาเหลือติดตัวมาลูกหนึ่ง รับของข้าไปกินแทนเถิด
ขอบคุณท่านนักพรต
ชายหนุ่มรับซาลาเปาลูกนั้นจากเฉินกุ้ยเซียงมากินอย่างเอร็ดอร่อยด้วยน้ำตานองหน้า เมื่อเฉินกุ้ยเซียงเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจึงตั้งท่าเดินจากไป เช่นนั้นข้าขอตัว แต่ขณะที่เฉินกุ้ยเซียงกำลังจะเดินลับไปนั้น ชายหนุ่มก็ได้ตะโกนถามขึ้นว่า
เดี๋ยวก่อนท่านนักพรตข้ามีเรื่องคับข้องใจอยากถามท่าน
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้าได้ยินมาว่าท่านมีปัญญายุทธสูงส่งท่านพอที่จะรู้จักทองคอยหรือไม่
ก็พอรู้บ้าง
ข้าสงสัยเหลือเกินเหตุไฉนทองคอยซึ่งดีกว่าทองคำเป็นอย่างมากแต่ผู้คนกลับมิค่อยยอมรับมูลค่าผันผวนไร้ความเสถียรคนเราไม่ชอบใช้สิ่งที่ดีๆอย่างนั้นหรือ
แล้วทองคอยดีกว่าทองคำอย่างไรอย่างนั้นหรือ
ก็เป็นสิ่งที่หายากมีอย่างจำกัดปลอมแปลงไม่ได้ทำให้เหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนยิ่งกว่าทองคำ
ชายหนุ่มได้อธิบายคุณสมบัติของทองคอยต่างๆนานาให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง เมื่อเฉินกุ้ยเซียงฟังจบก็ได้เอ่ยถามว่า ทองคอยนั้นมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม แล้วท่านใช้ประโยชน์จากทองคอยอย่างไรบ้าง
ก็ซื้อมาเก็งกำไรรอให้ราคาขึ้นก็ขาย
แล้วที่ใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนล่ะ
ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะยังไม่มีใครรับ
เช่นนั้นก็แปลว่าผู้คนยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติที่ว่าดีของทองคอยเลย แม้ทองคอยจะมีคุณสมบัติดีเลิศเพียงใด แต่หากไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ก็เท่ากับยังไร้ประโยชน์
แต่ข้าได้ยินมาว่าของจะมีมูลค่าก็เพราะมีคนให้มูลค่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วมิใช่หรือ
ทองคำนั้นเมื่อถูกใช้ประโยชน์ ผู้คนจึงให้มูลค่า แต่ทองคอยนั้นพวกท่านให้มูลค่าก่อนที่จะได้ใช้ประโยชน์ ราคาของทองคอยจึงไม่ใช่ราคาที่แท้จริงตามคุณค่าของมัน แต่เป็นราคาของความคาดหวัง จึงผวนผันดังจิตใจคน ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อชายหนุ่มได้ฟังที่เฉินกุ้ยเซียงพูดก็เริ่มคิดได้
เช่นนั้นก็แปลว่าเราต้องรอให้ทองคอยถูกใช้ประโยชน์ตามวิถีทางที่มันควรเป็นเสียก่อนเราจึงจะได้เห็นมูลค่าและคุณค่าที่แท้จริงของทองคอยใช่หรือไม่
ท่านเข้าใจได้ถูกต้องแล้ว ก่อนจากกันชายหนุ่มก็ได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงอีกว่า
ท่านนักพรตและท่านพอที่จะรู้หรือไม่ว่าเมื่อไรทองคอยถึงจะมีมูลค่าดังเช่นทองคำ
บางทีความลับของสวรรค์อาจไม่ใช่สิ่งที่คนควรล่วงรู้ เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป ชายหนุ่มจ้องมองเฉินกุ้ยเซียงเดินจนลับไป ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนขึ้นมาว่า
ช่วยด้วยมีคนวิ่งราวถุงเงิน
เมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยทันทีด้วยวรยุทธ์ที่สูงส่งเขาก็ได้ซัดโจรวิ่งราวคนนั้นจนล้มหัวคะมำอย่างง่ายดาย
ยอมแล้วยอมแล้วเอาถุงเงินคืนไป
โจรวิ่งราวโยนถุงเงินทิ้งลงบนพื้นแล้วก็รีบวิ่งหนีไปชายหนุ่มก้มลงไปหยิบถุงเงินแล้วก็ยื่นกลับไปให้ชายแก่ผู้เป็นเจ้าของ
นี่ผู้เฒ่าถุงเงินของท่านขอบคุณเจ้ามากดีนะที่ได้เจอคนมีวรยุทธ์เช่นเจ้ามินึกเลยว่าสมัยนี้ยังมีคนมีวรยุทธ์เหลืออยู่อีกก็คงจะหมดแล้วแหละเพราะมันเลี้ยงชีพมิได้ข้าเองก็คงต้องหางานอย่างอื่นทำแล้วแหละมิอย่างนั้นก็ต้องอดตายอ้าวกำลังหางานทำอยู่หรือมาช่วยข้าทำไม้กวาดขายไหมล่ะข้ากำลังขาดคนงานอยู่พอดีเลยจริงหรือผู้เฒ่าอย่างนั้นก็ดีสิข้าเรี่ยวแรงดีนะแบกไม้กวาดเป็นสิบสิบก็ยังไหว
ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็หันไปตั้งใจทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพตามวิถีทางที่ควรเป็น
ไม้กวาดครับไม้กวาดฟอยครับฟอย
พี่ชาย ตอนนี้ตลาดทองคอยของเรากลับมาเปิดทำการอีกครั้งแล้ว และทองคอยราคาก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอีกด้วย ท่านจะเอามาขายไหมล่ะ
ชายหนุ่มหยิบเอาทองคอยที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดออกมาจ้องมองดูแล้วก็ยิ้มแล้วก็เก็บกลับเอาไว้เหมือนเดิมพร้อมกับพูดว่า
ข้ายังมิขายหรอกข้ายังมิจำเป็นต้องใช้เงินเก็บไว้เป็นสินทรัพย์สำรองดีกว่า
อ้าว ทำไมล่ะพี่ชาย ไม่เสียดายโอกาสหรอกหรือ ทองคอยกำลังราคาสูงนะ
ชายหนุ่มได้เอ่ยตอบกลับไปด้วยสีหน้าอันเบิกบานว่า
สำหรับข้าตอนนี้หนึ่งทองคอยมีค่าเท่ากับหนึ่งทองคอยเสมอฮ่าฮ่า
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ สิ่งต่างๆนั้นจะมีคุณค่าจะนำมาซึ่งคุณหรือโทษขึ้นอยู่กับว่าเรานำสิ่งนั้นมาใช้ประโยชน์เช่นไรบางสิ่งแม้มีคุณสมบัติที่ไม่ดีแต่หากเรารู้จักมองหาและนำมาใช้ประโยชน์ในด้านดีก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าได้แต่กลับกันสิ่งที่มีคุณสมบัติที่ดีหากไม่รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์มองข้ามแง่มุมดีๆที่มีอยู่ก็อาจนำมาซึ่งความเสียหายได้เช่นกัน อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ ย้อนกลับไปเมื่อตอนท้ายเรื่องอีกครั้ง
ท่านนักพรตท่านพอที่จะรู้หรือไม่ว่าเมื่อไรทองคอยจะมีมูลค่าดังเช่นทองคำ
ข้ามีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งท่านอยากฟังหรือไม่
ท่านนักพรตโปรดช่วยชี้แนะด้วย
กาลครั้งหนึ่งมินานนัก มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและขยันขันแข็งเอาการเอางาน
เช่นนั้นบั้นปลายชีวิตของเขาต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ใครๆก็ต่างคิดเช่นนั้น แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาบังเอิญได้พบกับหมอดูผู้หยั่งรู้ฟ้าดินผู้หนึ่งเข้า
ข้าคือหมอดูผู้หยั่งรู้ฟ้าดินข้าเห็นบางอย่างในตัวเจ้า
หมอดูได้ทำนายทายทักให้แก่เขาว่า
เจ้ามีดวงแห่งมหาโชคลาภอีกไม่เกิน1 ปีจากนี้เจ้าจะได้เป็นมหาเศรษฐี แล้วเป็นอย่างไรต่อล่ะเป็นอย่างที่หมอดูทำนายไว้หรือไม่
หลังจากที่ชายหนุ่มได้ฟังคำทำนาย เขาก็เปลี่ยนไป เขามิขยันทำการทำงานเหมือนก่อน เอาแต่เฝ้ารอวันแห่งความสำเร็จที่จะมาถึง
อีกไม่นานข้าก็จะร่ำรวยแล้วมิจำเป็นต้องทำงานให้เหนื่อยแล้วแหละ
ชายหนุ่มเอาแต่เฝ้ารอวันแห่งความสำเร็จ แต่วันนั้นกลับมิเคยมาถึง แทนที่เขาจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น กลับกลายเป็นคนที่ล้มเหลวในที่สุดท่านคิดว่าเป็นเพราะเหตุอันใด
เป็นเพราะเขาล่วงรู้ความลับของสวรรค์อย่างนั้นหรือ
บางทีความลับของสวรรค์อาจไม่ใช่สิ่งที่คนควรล่วงรู้
เมื่อล่วงรู้ความลับสวรรค์สิ่งต่างๆจึงไม่เป็นไปอย่างที่ควรเป็นหรือว่าเมื่อผู้คนเชื่อว่าทองคอยจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จึงทำให้ทองคอยไม่ได้ดำเนินไปอย่างวิถีทางที่ควรจะเป็น
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง